I am a mermaid ผมเป็นเงือก ตอนที่แปด จับผิดเอวา กลางดึกที่บ้านของเปตอง เอวาแบกร่างของเปตองมานอนลงบนเตียง และเพิ่งจะได้เข้าใจว่า น้ำสีเข้มที่เฮียเปกินเข้าไป มันจะทำให้เฮียเปเป็นแบบนี้งั้นสินะ อืม ดีนะ ที่มีคนขับรถมาส่งให้ แต่มนุษย์เรียกอาการแบบนี้ว่าเมา เอวาจะจำเอาไว้ พูดจบเอวาก็เดินออกจากห้องนอน และรีบเข้ามาในห้องข้างๆกับห้องของเปตอง ในห้องน้ำ เอาจุกนี้มาอุดรูตรงนี้ไว้ แล้วก็เปิดตรงนี้ จากนั้นก็รอ <laughs> เอวาเปิดน้ำใส่ในอ่างอาบน้ำ เขาทำทุกอย่างตามที่เปตองเคยสอน ในขณะที่รอให้น้ำในอ่างเต็ม เอวาก็ถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือแต่ตัวเปลือยเปล่า เขาเก็บเสื้อผ้าที่เปตองให้ใส่ พับวางไว้ที่ขอบอ่างล้างหน้า พลางคิดว่าครั้งที่แล้ว เปตองเปิดประตูเข้ามาได้ ดังนั้นครั้งนี้เขาต้องหาอะไรมาดันประตูเอาไว้ก่อน แล้วเราจะเอาอะไรมาดันประตูดีล่ะ เอวาทำท่าครุ่นคิด ก่อนจะนึกได้ แต่ว่าเฮียเปเมานี่นา เราเองก็อุตส่าห์มาแช่น้ำที่ห้องนี้แล้วนี่ เพราะงั้นเฮียเปไม่เข้ามาแน่ๆ ก็เมาซะขนาดนั้นแล้วนี่ เอวายิ้มแย้มอย่างสดใส โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนเมานั้นเมาทิพย์ เปตองไม่ได้เมาอย่างที่เอวาเข้าใจ เขาแค่แกล้งทำเพื่อที่จะหาวิธีจับผิดเอวา และนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เปตองจะแอบตามมาดูว่าเอวากำลังทำอะไร มือหนาค่อยๆหมุนลูกบิดประตูห้องและก้าวเข้ามาในห้องช้าๆ ทำไมเอวาไม่เปิดไฟวะ และแบบนี้จะมองอะไรเห็นแล้วเนี่ย เปตองพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะล้วงมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงและเปิดไฟฉาย ส่วนเอวาก็กำลังนอนแช่น้ำอย่างมีความสุข หมุนตัวกลิ้งไปมาอยู่ในอ่างอาบน้ำ น้ำก็เปิดทิ้งจนมันไหลล้นออกจากอ่าง เอวามีเยื่อเคลือบดวงตา เขาสามารถมองเห็นได้ แม้ว่าโดยรอบมันจะมืด แต่ตอนนี้เอวาเห็นแสงไฟจากด้านนอกที่มันลอดเข้ามาทางร่องใต้ประตู ทำให้ต้องรีบออกจากอ่างน้ำทันที ทางด้านเปตองก็ตั้งอกตั้งใจ เขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าเอวาเป็นเงือกจริงหรือไม่ มือหนาจับที่ลูกบิดประตูห้องน้ำ เขาหมุนและเปิดออกด้วยความรวดเร็ว พลางส่องไฟในมือไปที่เอวา เฮ้ยเฮียเป ทำอะไรอะครับ เอวาถามด้วยความตกใจ ในใจก็พลางคิดว่าดีนะ ที่ลุกออกจากอ่างน้ำได้ทันเวลา แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังแก้ผ้าอยู่ สิ่งที่เปตองได้เห็นคือร่างกายที่ขาวเนียนและผอมบาง เขาเห็นทุกส่วนของร่างเล็ก รวมถึงจุดซ่อนเร้นของเอวาด้วย เออ ฉัน เปตองพูดตะกุกตะกัก เขามองจ้องเอวาด้วยความตะลึง เฮียเปมีอะไรหรอครับ เอวาตกใจหมดเลย เอวาถามพร้อมกับเดินเข้ามาหา ส่วนเปตองก็ยกมือขึ้นมากันเอวา พร้อมกับเอ่ยบอก เฮ้ยเอวา นายใส่เสื้อผ้าก่อนสิ อ๋อ ได้ครับ เอวาก้มมองตัวเองก่อนจะหันไปใส่เสื้อผ้า แล้วทำไมนายไม่เปิดไฟล่ะฮะ เอวาเปิดไม่เป็น ก็แค่กดสวิตช์ มันจะไปยากอะไรล่ะเนี่ย เห็นไหม เปตองบอกพลางกดสวิตช์เปิดไฟ และพอหันมาอีกที เอวาก็แต่งตัวเสร็จแล้ว เปตองงงเล็กน้อย ไม่คิดว่าเอวาจะใส่เสื้อผ้าเร็วขนาดนั้น ฉันว่าฉันต้องพานายไปช้อปปิ้งสักหน่อยแล้ว เปตองมองเสื้อผ้าตัวเก่าที่เอวาใส่ซ้ำ จึงคิดที่จะพาเอวาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ช้อปปิ้งงั้นหรอ เอวาทำหน้างง เขาไม่เข้าใจอีกแล้ว แต่ว่าแสงไฟในห้องน้ำก็ทำให้เปตองได้เห็นหน้าของเอวาชัดขึ้น นายอาบน้ำยังไงไม่ล้างหน้า ก็เอวาเห็นว่ามันสวยดีนี่ครับ อีกอย่างเจรดาเป็นคนแต่งให้ นายชอบงั้นเหรอที่มีหน้าตาสวยเหมือนผู้หญิง เฮียเปชมว่าเอวาสวยงั้นเหรอ เอวาเข้าใจผิดประเด็นทำให้เปตองรีบเถียงกลับ เปล่าชมนะเว้ย ก็แค่เห็นว่ามันก็สวยดีอะ แต่ว่าจะไม่ล้างหน้านะมันไม่ได้ปะ มานี่เดี๋ยวฉันล้างให้ เอวารีบถอยหนี จะให้เปตองล้างหน้าให้ไม่ได้เด็ดขาด เอวาไม่อยากให้ตัวเองโดนน้ำ เพราะกลัวว่าร่างกายจะเปลี่ยนไปต่อหน้าร่างสูง เดี๋ยวเอวาล้างเองครับ เปตองชะงักไปเมื่อเอวาบอกแบบนั้น เออ เอางั้นก็ได้ ว่าแต่เฮียเปมีอะไร ทำไมมาหาเอวาในห้องน้ำล่ะครับ และไม่ใช่ว่าเฮียเปเมาอยู่หรอกเหรอ เปตองต้องชะงักอีกครั้ง เพราะดันลืมไปเลยว่าต้องแกล้งเมา แต่ก็เอาเถอะ ซื่อเซ่อซ่าอย่างเอวา คงจะไม่รู้ดูไม่ออกหรอกว่าเขากำลังเล่นละคร เออ อืม คือฉันหิวน่ะ แล้วก็หายเมาแล้วด้วย หิวงั้นเหรอครับ แล้วเฮียเปอยากกินอะไรล่ะ มาม่าก็ได้ นายทำเป็นไหม เอวาทำได้ครับ ว่าแต่มาม่ามันคืออะไรเหรอ เอวาถามพลางยิ้มแย้มเฮ้ยนายบอกว่าทำได้ แต่ไม่รู้จักมาม่าเนี่ยนะ เปตองถอนหายใจออกมา ในห้องครัว เปตองกำลังต้มน้ำในหม้อใบเล็ก และกำลังหั่นผัก หั่นหมู เตรียมไว้ใส่กับมาม่า เอวาก็ทำหน้าที่มองดู เขากำลังจำวิธีการที่เปตองทำอยู่ แต่ก็เบียดเข้ามาดูใกล้จนเกินไป จนเกือบจะทำให้หม้อน้ำที่กำลังเดือดหกใส่ตัวเอง เอวาระวัง นายอยากแขนพองนักหรือไงฮะ เปตองรีบจับตัวเอวาขยับออก โดยที่ลืมตัวไปว่าตอนนี้เขากำลังเป็นห่วงเอวาอยู่ เอวาส่งยิ้มมาให้คนตรงหน้า ตอนนี้เอวาสนอกสนใจการต้มมาม่าของเปตองก็จริง แต่อีกเหตุผลก็คือ เพราะว่าเอวากำลังหิว นายไปนั่งรอที่โต๊ะเลยไป เดี๋ยวฉันทำเอง แต่เอวาอยากดูเฮียเปทำ เอวาจะจำเอาไว้ว่าทำแบบไหน ต่อไป เอวาจะได้ทำให้เฮียเปกินบ้าง เปตองยิ้มอ่อนมาให้เอวา แม้ว่าเอวาจะดูบ้าๆบอๆ แต่มุมนี้ของเอวาก็ดูน่ารักดี หลังจากที่ต้มมาม่าเสร็จ เปตองก็ตักใส่ชามมาให้เอวาและของตัวเองด้วย นายนั่งลงเอวา นี่ตะเกียบ นายใช้เป็นไหม เปตองถาม เพราะเห็นว่าเอวาใช้อะไรไม่เป็นสักอย่าง และก็ใช่อย่างที่คิด เอวาส่ายหัวให้เป็นคำตอบ งั้นนายใช้ช้อนส้อมก็แล้วกัน เปตองบอก พลางลุกไปหยิบช้อนส้อม เอวาชอบเฮียเปจัง ประโยคของเอวาทำให้เปตองชะงัก พลางคิดไปถึงใครคนหนึ่งที่เคยนั่งอยู่ตรงนั้นและพูดเหมือนที่เอวาพูด พี่ชอบเปตองนะ เสียงของใครคนนั้นมันดังก้องอยู่ในหัว ทำให้เปตองยืนนิ่งอยู่นาน จนเอวาต้องเรียก เฮียเปครับ เปตองได้ยินเสียงที่เอวาเรียก จึงเดินกลับมาที่โต๊ะอาหาร ก่อนจะส่งช้อนส้อมไปให้เอวา เอวารับช้อนส้อมไปและรีบตักเส้นมาม่าขึ้นมาใส่ปากทันที มันร้อนนะเอวา โอ๊ย แม้เปตองจะเอ่ยห้าม แต่ก็ไม่ทัน เพราะปากของเอวาโดนลวกไปแล้ว ทำไมถึงได้โง่ขนาดนี้นะ กินของร้อนมันต้องเป่านะรู้ไหม เปตองดุใส่พร้อมกับเดินอ้อมโต๊ะมาดูเอวาใกล้ๆ เอวาไม่ได้ตั้งใจ เฮียเปอย่าดุเอวาสิครับ เอวาพูดเสียงอ่อน เขาไม่ชอบเวลาที่เปตองใช้น้ำเสียงที่เหี้ยมเกรียมแบบนี้ เปตองอ่อนลง พลางมองเอวาที่ก้มหน้าเหมือนคนรู้สึกผิด ก่อนจะส่งมือไปยกปลายคางของเอวาให้เงยหน้าขึ้น ให้ฉันดูปากนายหน่อย เอวายอมเงยหน้าตามที่เปตองต้องการ เขามองใบหน้าหล่อที่กำลังตั้งใจดูปากให้ ใจก็เต้นตึกตัก เพราะรู้สึกว่าเปตองนี่แหละ คนที่เขาต้องผสมพันธุ์ด้วย ต้องเป็นผู้ชายคนนี้เท่านั้น มันไม่น่าจะพองหรอก แต่นายอาจจะรู้สึกเจ็บๆแสบๆหน่อยนะ เปตองบอกพลางมองเอวาที่มองเขาอยู่นิ่ง ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่ต่างส่งสายตามามองกัน คนทั้งสองมองจ้องกันอยู่นาน เปตองกลืนน้ำลายลงคอไปอึกใหญ่ เขากำลังรู้สึกแปลกๆ เอวา ปากของนายมัน เปตองพูดออกมาในขณะที่หัวใจเต้นแรง เขาค่อยๆโน้มตัวลงไปหาเอวาและประกบปากของตนลงบนริมฝีปากนิ่ม เอวากระพริบตารัวๆ ใจที่เต้นแรงอยู่แล้วก็ยิ่งเต้นแรงเข้าไปอีก ลิ้นร้อนสอดแทรกเข้าไปสำรวจโพรงปากนิ่ม แต่ครั้งนี้เอวาไม่ได้ขัดขืนใดๆ แถมสองมือของเอวายังกำแขนของเปตองเอาไว้แน่น และค่อยๆหลับตาลง รู้สึกดีจัง อยากให้เฮียเปทำแบบนี้บ่อยๆ เอวาคิดอยู่ภายในใจ เขาชอบที่เปตองทำแบบนี้ จูบดำเนินไปพักใหญ่จนเปตองถอยออกมา เขามองหน้าเอวาที่ส่งยิ้มมาให้ ก่อนจะรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป มันก็เหมือนจะเกินเลยไปแล้ว เออ เอวา คือว่าฉัน มันคือวิธีที่ทำให้เอวาหายเจ็บใช่ไหมครับ เอวาถามด้วยความใส่ซื่อ อ๋อ เออเออ ใช่ใช่ ถ้าฉันจูบนาย แล้วจะไม่เจ็บนะ เปตองแถไปน้ำขุ่นๆ เอ๊ะ เมื่อกี้เรียกว่าจูบงั้นเหรอครับ อ๋อ เออ ใช่ใช่ มันเรียกว่าจูบ เอวายกสองแขนชูขึ้น พร้อมกับตะโกนออกมาเสียงดัง เย้ เอวาชอบจูบกับเฮียเป ประโยคที่เอวาพูดมาทำเอาเปตองหน้าแดงก่ำ มา มาม่าอืดหมดแล้วนะ เออ รีบกินดีกว่า เปตองตะกุกตะกัก พลางเดินกลับมานั่งลงอย่างที่ของตน ครับ เฮียเป เอวาตอบพลางยิ้มหวานส่งมาให้เปตอง ทำเอาหัวใจของเปตองเต้นตุบๆ คนอย่างเอวาจะมีพิษสงอะไร เป็นเราเสียมากกว่าที่กำลังจะทำร้ายเอวา แต่เรื่องเงือกยังไงก็ต้องพิสูจน์ เปตองคิดในใจ พร้อมกับมองเอวาเป่าเส้นมาม่าไปด้วยความเอ็นดู วันต่อมา เอวาตื่นนานแล้วและนอนตะแคงเอามือเท้าหัว สายตามองจ้องใบหน้าหล่อของคนที่ยังหลับอยู่ จะมองยังไงก็ดูดีไปหมด แบบนี้สินะ ที่เรียกว่าคนหล่อ รวยและอบอุ่น <laughs> เฮียเปเป็นเหมือนคนที่ธิดาเคยบอกมาหมดเลย เอวาคิดในใจ ปากก็ยิ้ม ตาก็มอง ใจก็เต้น ความรู้สึกแบบนี้เอวาไม่รู้จัก แต่กลับชอบที่ได้รู้สึกแบบนี้ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เปตองขยับตัวลืมตาตื่น หันมองไปรอบตัวก็ไม่เห็นใครอยู่ในห้อง พอมองไปที่นาฬิกา ก็ทิ้งหัวฟุบลงบนหมอนไปอีกที แต่เสียงน้ำที่สาดกระเซ็นอยู่ด้านนอก มันกำลังทำให้เปตองหงุดหงิด ไม่รู้ว่าใครทำอะไร แต่ที่แน่ๆ คือเอวาอยู่ที่ไหน เมื่อคิดได้แบบนั้น เปตองก็ดีดตัวลุกออกจากที่นอนทันที เขาเปิดประตูเดินออกมา ทั้งที่ผมยังกระเซาะกระเซิง ตาก็หลีมองไปยังด้านหน้า พลางยกมือมาขยี้ตาด้วยความงัวเงีย ปากก็หาวเท้าก็เดินไปยังสระว่ายน้ำที่อยู่ถัดออกไปจากห้องนอนของเอวา เอวายิ้มร่า เขานั่งอยู่ที่ขอบสระว่ายน้ำ ตีห่างเล่นน้ำด้วยความอารมณ์ดี เอวา เสียงของเปตองดังมา ทำให้เอวารีบหันไปมองตรงทางเข้า เขาเห็นเปตองที่เดินหาวและกำลังตรงมาทางนี้ จึงรีบยกหางออกจากสระ เอวา นายอยู่ไหน เปตองเรียกอีกครั้ง และเขาก็เข้ามาใกล้เอวาเรื่อยๆ รีบเปลี่ยนเป็นขาวเร็วๆเข้าสิ เอวาพึมพำกับตัวเอง พลางหันไปมองเปตองเป็นระยะระยะ เอวา นายทำอะไร เสียงนี้ของเปตองทำให้เอวารีบลุกขึ้นยืน และหันมาหาเปตองที่อยู่ทางด้านหลัง เอวากำลังเล่นน้ำ เปตองมองดูที่พื้นและขาของเอวาที่มันเปียกอยู่ ทำไมนายไม่กระโดดลงไปเลยล่ะ เปตองยังคิดติดใจเรื่องเงือกอยู่ เขาคิดไปถึงนิทานที่แม่เคยอ่านให้ฟังตอนยังเล็ก ในนิทานบอกว่าถ้าเงือกโดนน้ำร่างกายก็จะเปลี่ยนจากที่มีขา ขามันก็จะหายไปและจะมีหางโผล่มาแทน เอวาไม่ได้จะเล่นแบบนั้น ก็แค่เอาขาตีน้ำเล่น ว่าแต่ทำไมเฮียเปไม่บอกเอวาว่าที่บ้านก็มีสระน้ำด้วย บอกแล้วให้นายมานั่งเล่นแบบนี้นะเหรอ ไม่ได้เหรอ เอวาเล่นน้ำในสระไม่ได้เหรอครับ เอวาทำหน้างอเหมือนเด็ก และนั่นก็ทำให้เปตองรู้สึกผิดขึ้นมาเฉยเลย เออ ก็เล่นได้นะ เล่นไปเถอะ แต่อย่าทำสระเปื้อนก็แล้วกัน เปตองบอกพลางเดินออกไป ก็แค่เอาขาแช่น้ำ มันจะเปื้อนได้ยังไง เอวาคิดในใจ พลางหันมองสระน้ำสลับกับแผ่นหลังกว้างของเปตอง ช่วงบ่ายของวัน เปตองนั่งดูทีวี เขากดเลื่อนเปลี่ยนช่องไปเรื่อย เพราะรู้สึกว่ามีแต่รายการที่น่าเบื่อ เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรให้น่าดูเลย และแบบไหนหรอครับที่น่าดู เฮ้ย เอวา นายมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เปตองถามคนที่เอาใบหน้าเข้ามาแนบข้างจากทางด้านหลัง นี่มันครั้งที่สองแล้วนะ ที่เอวาทำแบบนี้ ก็สักพักแล้วล่ะครับ เอวาตอบพลางยิ้มกว้างจนตาปิด แล้วทำไมไม่ไปนั่งดูดีๆ มาแอบยืนอยู่ข้างหลังคนอื่นแบบนี้ทำไม ก็เอวาชอบแบบนี้นี่ครับ เออ เรื่องของนาย เปตองตอบอย่างคนอารมณ์ไม่ดี เอวาเห็นว่าเปตองนิ่งไป ไม่รู้ว่าโกรธหรือเปล่า เท้าเล็กจึงวิ่งอ้อมโซฟามาด้านหน้า และทิ้งตัวนั่งลงด้านข้างกับร่างหนา มันจะชิดไปไหมเอวา ขยับออกไปหน่อย ก็เอวาอยากอยู่ใกล้ๆเฮียเปนี่ครับ จะมาอยากอยู่ใกล้ฉันทำไมเล่า ถอยออกไปเลย เฮียเปครับ อะไร ผสมพันธุ์ให้เอวาหน่อยได้ไหม เอวา เปตองทำเสียงดุ นึกว่าเอวาจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ยังไม่ลืม เฮียเปอย่าทำเสียงดุแบบนี้สิ เอวาไม่ได้ตั้งใจ นายนั่นแหละอย่ามาทำเสียงอ่อน ไม่กลัวว่าฉันจะใจอ่อนบ้างหรือไง ใจอ่อนก็ดีสิครับ เอวาอยากผสมพันธุ์กับเฮียเป หยุดเลยนะเอวา ฉันทำแบบนั้นกับนายไม่ได้ แล้วก็เลิกพูดคำว่าผสมพันธุ์สักที มันเชย อ๋อ ต้องพูดว่ามีอะไรกันใช่ไหมครับ งั้นเรามามีอะไรกันนะเฮียเป เอวาไม่พูดเปล่า แต่ครั้งนี้เขาขยับตัวเข้าไปหาเปตองด้วย เปตองเอนตัวหนีพร้อมกับคำถาม ใครสอนให้นายพูดแบบนี้ฮะ เจลดาครับ ตอนนี้เอวาขึ้นคร่อมบนตัวเปตองไปแล้ว โดยที่เปตองถอยหนีไปไหนไม่ได้แล้วด้วย เออ เอวา ฉันไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็แค่มีอะไรกันไม่เห็นจะยากตรงไหน แต่เฮียเปอาจจะเจ็บหน่อยนะครับ ฮะ จะจะเจ็บด้วยเหรอ เออไม่เอาอะเอวา นายออกไปจากตัวฉันเดี๋ยวนี้เลย เอวาถอยไม่ได้ครับ ต้องมีอะไรกันกับเฮียเปก่อน เอเอวา เอาละสิครับทุกคน เอวาจะทำอะไรเปตองอะครับ งานนี้โหยตื่นเต้นลุ้นๆๆๆทุกคนก็มารอลุ้นไปพร้อมกันกับเดียในคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย